สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาชมการดำนานะครับ
อันนี้ดำเจ้าแรกเด้อจ้ะ
นะครับ เนื่องจากว่านาตรงนี้จะเป็นที่ลุ่มนะครับ ถ้าหน้านาถ้าฝนมาหนักๆเนี่ยน้ำจะเยอะนะครับ นะครับ
กะหน้ากะหว่านผงไว้
จะใช้กล้าอายุ 30 วันนะครับ นี่แหละครับ การดำนาของชาวผู้ไทยนะครับ
อยากหัวดิ
อันนี้ดำเพื่อรับน้ำใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ฝนตกมามันก็ติดแบบนี้ พอจักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เขียว น้ำมากะใหญ่ หอยเชอรี่ก็มีกัด
ครับ
น้ำก็มีเหยียบ มันก็มีสาม เขาก็งาม ดำเอา
ครับ
ดำ เฮาหยอดนะ มันสีเทิงหญ้าเทิงหยังอะนะ เฮาดำเอามันผัดได้เขา